ถ้า <laughs>
เรา
ข้าวเราอย่างนี้ทำไง
เตยหน้าผาก
เครียด
เตยหน้าผากเลย
เครียดแน่แน่ อย่างเงี้ยยิ่งทำยิ่งจมทุนเนาะ ทุนไปเรื่อย นาเยอะได้ข้าวแค่นี้สู้ทำนา10 ไร่แล้ว เอาทุนที่มันลงแบบนี้เอาไปดูแล10 ไร่ให้มันดีๆอะ เนาะ ก็โอเคครับก่อนอื่นก็วันนี้เพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผม วันนี้ ลุงน้องก็โทรมาให้ไปเกี่ยวข้างนาเขาให้หน่อยที่ว่าวันนั้นที่เราไปเกี่ยวข้าวไก่ทองคำอะไก่ทองคำนี่มีพี่คนนึงเขาบอกว่า อันนี้เขาก็ให้ข้อมูลมานะครับน่าจะใช่เรื่องจริงแหละจ่าบอมก็บอกว่าใช่เขาบอกว่าไก่ทองคำ80เนี่ยพัฒนามาจากข้าวกข61นะครับ แล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวหอมพวง ข้างนาลุงนบอะที่ว่าข้าวไม่ค่อยดีเหรอครับลก หนวดปลาดุกอะตอนนี้ไป2 คันครับไกลบ้านหน่อยท่านา โอเคครับเดี๋ยวเจอกันหน้างานโอเคครับตอนนี้เดินทางมาถึงนาแล้วนะนี่ครับข้าวลุงนบที่เราเกี่ยวไป นี่ เหลืองเร็วเนี่ยแค่ไม่กี่วัน นะครับมา2 คัน นี่ดูข้าวพี่สาวเป็นหอมพวง นี่แน่ ตรงนี้ดี มีกระทงนู้นที่มันรก โอเคครับก็วันนี้โอมานะครับนลือมาแล้วก็พี่พงมาจ่าบอมไปย่ำเทือกกับช่างตีย่ำอยู่ที่ท่านาเนี่ยเมื่อกี้เราก็ลาก ผ่านเข้ามา ฝาเข้าข้าวต้องเอาเข้าให้ เอากำลังเข้าออกด้วยครับ นะครับ
ไม้เขี่ย
ไม้เขียนน้องให้สมเหมียน
ฮะ
จัดการ
เอาไม้มือไม่หยิบ
ก็ตรงนี้นะครับยังมีกระทงเนี่ยนะฮะที่ว่า ไม่ค่อยดีหน่อยเนี่ยหนวดปลาดุกเยอะครับ แต่รวงก็เต่งนะฮะ รวงดีใสดี ถ้าไม่กระทบหญ้าไม่กระทบอะไรเนี่ย ดีเลยนะฮะ ข้าวมันน่าจะขาดน้ำตอนเล็กๆเลยฮะคุมน้ำหล่อน้ำไม่ได้แล้วก็ไหลกระทงด้วยครับ ก็เลยทำให้ หญ้าขึ้นมาได้ครับ นี่ครับดูรวง
หอมพลวงหอมพวง
น่าจะเป็น หอมพวงเนี่ยแหละครับตระกูลข้าวหอมแต่ไม่ใช่เบอร์20เบอร์20แล้วจะเป็นปุ่มกระรอกแต่แหมเม็ดอ้วนเนี่ย รวงดีเนี่ย เดี๋ยวฤดูนี้ผมจะใส่หอมพวงเบอร์20บ้าง น่าจะดี ทำช่วงนี้ทำหารเข้าหาหนาวใช่ไหม
เขาหาหนาวเขาบอกเขาไม่กลัว
ชอบหนาว เดี๋ยวเราต้องลอง
ไม่ลองอ่ะจริงๆอ่ะ
นี่ครับ เอาจริงกันเนี่ย
จริงๆ
แล้วได้เก็บไว้กินได้ด้วยไงพอสีแล้วกินนิ่มอ่ะ6 ล้อเรามาละ แปลงนี้เคยเกี่ยวอยู่แต่นานมาแล้วเจ้าของตั้งแต่เจ้าของเก่าเขายังทำแล้วเขาขายไปแล้วนะนั่นเลย แล้วก็เพิ่งกลับมาเกี่ยวอีกเนี่ย ลุงนพก็โทรไปว่าให้มาเกี่ยวข้างนาให้ด้วย เดี๋ยวจะเหยียบมีการเป็ดเดี๋ยวจะเกี่ยวมีการเป็ดแล้ว การเป็ดลงข้าวเลยครับ ที่ตรงนี้เป็นเบ้าแน่เลยนะตรงนี้เป็นโหนกไอ้ตรงนี้ยุบ
รอแล้วออกตลาดให้ข้าวงาม
นะ รอยบิดรถเกี่ยวแน่นอน เพราะนากระทงเล็ก ตรงหัวมุมมาครับไม่มีอะไรนะก็จะซ้ำๆก็รอย เกี่ยวนี่แหละ นี่ครับยิ่งขึ้นมา ตรงนี้ยิ่งแย่ใหญ่เลยครับเนี่ยตรงกลางถ้าไม่มีข้าวเลยถ้าอย่างนี้นะโอเค นะครับ เดี๋ยวดอนจัดขาดน้ำแน่นอน ดูจากลักษณะข้าวแล้วเนี่ย เพราะว่า เขาไม่ได้มีบ่อบาดาลเขารอนาน้ำเนี่ยเขาดึงน้ำในคลองแล้วมันก็ ช่วงนั้นน้ำมันน้อยด้วยไง เห็นปะนาจะเป็นขั้นบันไดขึ้นมาแบบนี้นะครับเนี่ยช่วงนี้จะสูงและนู่นก็สูงไปอีก ยิ่งดอนก็ยิ่งรก เพราะน้ำก็จะรั่วลงที่ลุ่มอะครับ นี่ครับเป็นน้องเป็ด เล่นน้ำกันมันเลย อันนี้น่าจะไม่ได้สูบทำนานะเพราะว่าเสี่ยงน้ำท่วมที่นี่น้ำท่วมนะครับ เขาอาจจะสูบแบบให้เป็ดเขาไซหอยไซ พวก หนอนไส้เดือนกินแหละ เนี่ย เดี๋ยวเลขาเราประเมินแล้วจะได้ค่าสักเท่าไหร่เพราะว่างั้นนั่งกันคุยผมอยู่ ยิ่งมาทางวนยิ่งไม่ดีเลย นี่เราไม่ได้ไปว่าข้าวเขาหรือไปตินะครับคือเราพูดตามเนื้อผ้าว่าข้าวมันไม่ดีจริงๆตรงนี้ก็คือ เจ้านี้น่าจะจมทุนนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้รุ่นปุ๋ยแพงนะ ดูแล้ว6 ล้อหนึ่งไม่เกิน รถ6 ล้อแน่นอนเนาะ ก็จะไหลกระปิ๊บกระปิ๊บเองอะนะ
ยังไม่ได้สักอุ้มเลย
แล้วยังไม่เห็นข้าวนะในอุ้มนะ ตายแน่
นี่ยังไม่ถึง
เนี่ยแล้วก็น้ำมีแค่นี้เองครับเนี่ยเวิร์งเข้ามาเมื่อกี้ไล่ไว้พื้นเนี้ยที่เราเคยเกี่ยว18หรือ20
8 หรือ 20
เออ
โอ้
แย่เลย อันนี้ได้ดูแล้วจะขี้เกียจ
สัก8 เกียนก็เต็มที่แล้วมั้ง
<laughs>
ก็ดูมันไม่ได้โผล่สักคันเลยนะแล้วโอ้โหกันจนหมดนาแล้ว20 ไร่อ่ะ
โอ้โห
ยังไม่โผล่เลยแต่ คันละเกียนเองมั้งอ่ะ
แย่ คิดว่าไล่น้ำไม่ทันแม่นะลือข้าวเป็นงี้รกดอนมันดอนจัดน้ำแห้งบ่อยนะ อยู่ที่ไหน โอ้โห
ครับเจ็ดแปดแปด
เกี่ยวแบบนี้อารมณ์เหมือนเกี่ยวข้าวนาปีเลยไปอุ้มนี่เงียบกิ๊บเลย <laughs> มาแล้วครับตอนนี้อุ้มแรกนะครับผม มาแล้วครับ 2 อุ้ม น่าจะอยู่ในเกณฑ์ราวๆ 4 อุ้มครับ น่าจะประมาณนี้ ก็จะได้นะ ดูจากพื้นที่จะโอก็ยังไม่ได้2 อุ้ม 3 อุ้ม 4 อุ้มอาจจะไม่เต็มด้วยซ้ำไปนะ อันนี้เราที่พูดอะผมไม่ได้ดูถูกข้าวเขานะครับแต่เราพูดคือแบบข้าวเขาไม่ดีจริงๆครับ ก็พูดให้เห็นตามเนื้อผ้านะครับดีก็คือว่าดี ใครก็อยากทำข้าวได้ดีทั้งนั้นแหละแต่ทำแล้วมันได้ไม่ดีอ่ะก็เขาก็ต้องมีเหตุผลด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง น้ำ ทุนที่จะลงไป ปุ๋ยไม่ถึงยาไม่ถึงเพราะชาวนาทุกคนน่ะ เขาก็ไม่ได้มีทุนที่จะลงคนมีทุนน่ะส่วนมากข้าวจะดีครับจะปราบนา จะหว่านปุ๋ยไร่ละลูกหรือจะใช้ยาดีๆหรือจะอะไรยังไงก็เขาก็มีโอกาสที่จะได้ดีกว่าคนที่แบบว่า ไม่มีทุนน่ะ คือมัน ชีวิต แห่งความเป็นจริงของโลกนี้ก็คือคนมีต้นทุนน่ะทำอะไรก็ส่วนมากก็จะมีโอกาสดีกว่าคนที่เขาไม่ค่อยมีทุนเลยนึกออกปะ มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ ก็อยากให้ได้ดีกันทุกคนเนาะ โอ้จระบีแห้ง โอเคครับเสร็จแล้ว โอ้ยไม่เต็มเลยครับ น่าจะไม่พอสี่อุ้มครับเพราะขึ้นมาดูของเราหายไปเยอะแล้วตรงนู้นนะ ข้าวบางมากเลยครับพี่ ตรงนี้ไหลพอได้อยู่ นี่ครับ ข้าวแทบไม่มีเลย เนี่ยกระทงนี้ไม่มีข้าวเลยแล้วจะเกี่ยวยังไง โหลบตรงที่มีข้าวพอพี่ ไม่มีรวงเลยครับนะ ที่ว่างๆแต่หญ้าทั้งนั้นเลย เนี่ยเราจะได้ขอบริม เนี่ย นี่ครับไม่มีข้าวเลยโอ้แย่สุดๆเลย น่าจะแย่ที่สุดแล้วนะที่เกี่ยวมา ในฤดูนี้นะ เนี่ยดูครับ ไปดูขี่เละเลย เนี่ยก็เดินเกี่ยวเอาตรงที่มีข้าวแล้วเนี่ยดูเลยครับไม่มีเลย นี่ก็พอหน่อยนึง เดี๋ยวมีแค่ชายนี่เอง ข้าวจะได้ตรงที่อันไหนลุ่มๆก็จะได้ครับมันจะพอได้ มันจะได้น้ำหน่อย โอ้ยังไม่โผล่เลย สามอุ้มจะถึงไหมเนี่ย อันนี้โผล่แววๆแล้ว 6 เกียน ไม่น่าถึง เมื่อกี้พี่พงษ์เทไปประมาณ2 เกียนกว่า ตีถั่วเฉลี่ยกันตอนที่โผล่ก็4 เกียน ตอนนี้เกี่ยวอยู่อีกสักเกียน5 เกียนกว่าไม่พอ6ที่ตก20 ไร่ แบบนี้จมทุนแน่นอนเลย แต่เขาอาจจะไม่ได้หว่านปุ๋ยฉีดยาอะไรมากมายก็ได้ เราก็ไม่รู้เขาเนาะ หนวดปลาดุกทั้งนั้นเลยครับที่ออกมาจากตูดที่พัดลมเป่ามา เป็นฝุ่นน้ำตาลเลย มาแล้ว เกี่ยวแป๊บเดียวเองเนี่ย ไม่พอเที่ยงเลยเนี่ย6 เกียนไม่ถึงแล้วเนี่ย
ฮะ
ไปถึง6 เกียนแล้ว
ได้
จะได้เด้อ ทางปลายที่พี่พงไปเกี่ยวไม่มีข้าวเลยนะ2 กระทงอ่ะ ก็อันนี้อุ้ม2 4 5 6จะพอ6เริ่มไม่ถึงละ ข้าวอ่ะ
เกียร์น่ะ ไอ้ที่ มันต้องได้ อุ้ม
เล่นกันไหม
เต็มที่ก็สี่อุ้มสี่อุ้มห้าอุ้ม
คนละกี่ขวด ได้นะ
ได้
อ้าว
มันต้องเกินหกเกียนบ้าเงี้ย
ไม่เกินละ ถ้าพี่พงเต็มมา6 เกียน
เต็ม
นะโอ้โหแววแววเองนะ หมดแถวเนี่ยแล้วก็อ้อมไปเลาะคลองแล้วโอบไปตรงนู้นแล้วกระทงเลยได้แค่นี้
หลายรอบเลยเต็มเลย
อีกหลายหมดกระทงนั้นเนี่ยเต็มป่ะนะ อาจจะเกือบหมดกระทงเลยนะกระทงน้อยนั่นน่ะ มีอันนี้ได้พอได้หน่อย ก็ฟากนู้นฟากที่พี่พงข้ามไป แถวนี้ โอ้ยโหแล้วนี่ก็ประมาณ2 เกียน เทก่อนเทก่อน ถ้าข้าวเราอย่างนี้ทำไง
รับ เตยหน้าผาก
เครียด
เตยหน้าผากเลย
เครียดแน่แน่ อย่างเงี้ยยิ่งทำยิ่งจมทุนเนาะ ทุนไปเรื่อย นาเยอะได้ข้าวแค่นี้สู้ทำนา10 ไร่แล้ว เอาทุนที่มันลงแบบนี้เอาไปดูแล10 ไร่ให้มันดีๆอ่ะ เนาะ เนี่ยพูดแล้วมันเพลงเครียด
เห็นแล้วนะเนี่ย
หดหูใจเนาะ ทุนเนี่ยประมาณถึงสมมุติอย่างไม่ลงทุนอะไรเลยหว่านปุ๋ยทีเดียวก็ราคาปุ๋ยเป็นหมื่น
เดี๋ยวค่าปุ๋ยก็ต้องเป็นหมื่นแล้ว
เพราะช่วงนั้นนะยูเรีย 1,600 1,500
1,500 1,600 1,700
ค่ายาอีก
ค่ายาค่าน้ำมันดึงน้ำ
ค่าน้ำมันดึงน้ำอีกแกม โอเคครับขึ้นมากระทงนี้กันแล้วนะฮะกระทงสุดท้ายนะครับผม ไปดูพี่พงษ์ได้ค่าเท่าไหร่โอ พี่พงษ์ไปเกี่ยวก่อนโอมาเทแล้วไปที่หลัง เดี๋ยวเลย จะได้ถึง6 เกียนไหม เสีย ช้างตะลือไหมเนี่ย อุ้ยเกือบโพ 2 3ได้ครับ6 เกียนเสียตะลือ มันก็อยู่ที่น้ำหนักนะแต่น่าจะได้ครับ5 เกียนไปอยู่ในราว6 เกียนต้นๆนี่แหละ ข้าวไม่ดีก็ แซดหน่อย <laughs> ดูโอได้เท่าไหร่ไม่พอเกียนครับเห็นว่าแววเห็นไหมนะ ได้ครับทั้งหมดก็ได้ประมาณราวๆ6 เกียน6 เกียนได้ ก็เลยอยู่ข้างหลังเรา พอได้ ฮะ เดี๋ยวเลยครับ เดี๋ยวเลยโอ้ ข้าวเราเห็นว่าแววได้ครับเสมอเนี่ยทั้งหมด6 เกียน18 ไร่แล้ว20 ไร่เลยแหละแปลงเนี้ยจำไม่ได้แล้วมันนานแล้วที่เราเกี่ยว ไปเทข้าวเลย โอเคครับก็แบ่งกันไปฮะ ปิกอัพไปปิกอัพน่าจะอยู่ในปิกอัพเรา เท่าไหร่นะโอเกียนเรา2 เกียนแล้วป่ะ ก็โอเคครับโอเทเสร็จแล้วไปเดี๋ยวย้ายรถก่อนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็จริงๆเราก็อยากให้ชาวนาเนี่ยเขาทำนาได้ดีทุกครั้งแล้วก็ทุกคราวไปเลยก็จะได้แบบลืมตาอ้าปากกันได้นะครับผมก็ทำนา แล้วก็อย่างที่พูดแล้วเราก็บอกข้าวเขาไม่ดียังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปดูถูกข้าวนะครับผมก็ทำนาผมก็ชาวนา 100% เลยผมเนี่ยลูกชาวนา 100% เลย ผมก็พูดความเป็นจริงกันแหละบางทีคนเราไม่มีทุนเข้าปัจจัยหลายๆอย่างบางทีน้ำไม่มีน้ำไม่มีบ่อแค่ทำไงอะใช่ไหมทุกคนอยากได้ดีทั้งนั้นแหละ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม